สวัสดีครับผม แปดสิบแปด Fishing Camp ตกปลาเดินป่านะครับ มือสองญี่ปุ่น วันนี้ผมจะมาแนะนำเจ้าตะเกียงและเตา PRIMUS นะครับ เห็นไหมครับ ดูแพ็กเกจ อันนี้คือเคสนะฮะ ขนาดแบบพกพานะครับ PRIMUS นะฮะ มันเป็นขนาดแบบพกพาจริงๆนะครับผม นี่หนึ่งชิ้น แล้วก็นี่หนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้ดีไซน์มาสำหรับแบบคนแบกเป้นะครับ ที่ชอบแบกเป้นะฮะ เล็กๆ พกพานะครับ กระทัดรัดนะ ไม่ต้องพกไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยฮะ นะครับ มีเตาตัวมีตะเกียงตัวหนึ่งก็จบแล้วครับ พร้อมลุยทุกทริปนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะประกบคู่มาแบบนี้เลยนะครับ ทั้งคู่จะถูกประกบมาแบบนี้เลยนะครับ นะ มาเดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีใช้งานก็คือถอดนะครับ หมุนมันออกแบบนี้ แยกออกจากกันก่อนนะครับ เราก็จะได้ตะเกียงแล้วก็เตานะครับ ส่วนเตานี่อันนี้มันก็จะปรับออกมาได้นะครับสำหรับวางวางหม้อใบใหญ่นะครับ ปรับออกมาแบบนี้นะครับ เห็นไหม มันก็จะกางออกมาได้ วางหม้อใบใหญ่นะครับ แล้วหัวนี่ก็ต้องถอดแยกออกจากกัน อ่ะ มันก็จะกลายเป็นสองชิ้นแบบนี้นะครับ เป็นตัวปรับวาล์วนะ ก็ดูเกลียวดีๆนะครับ ว่าฝั่งไหนใช้กับฝั่งไหนปึ๊บ แล้วก็ฝั่งนี้ นี่นะครับ ตัวนี้ด้านในก็จะมีไส้นะครับ มีไส้ตะเกียงเล็กๆเห็นไหมครับ ขาวๆอยู่ด้านในนะครับ อันนี้ไส้ผมใส่แล้วจุดเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ เป็นแบบสองผูกขนาดเล็กนะครับ พวกนี้ พวกนี้ก็จะใช้กับแก๊ส แก๊สซาลาเปานะครับ แก๊สซาลาเปาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ใบสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับ แล้วก็อันนี้ใบห้าร้อยกรัมนะครับ เห็นไหมครับ ขนาดมันก็จะแตกต่างกันนะ อ่า นี่ผมจะหมุนโลโก้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ PRIMUS นะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองสวยๆแบบนี้นะครับ นะครับ สองร้อยห้าสิบกรัมกับห้าร้อยกรัมนะ แต่ว่าอันนี้มันก็จะเป็นขนาดเล็กนะครับ มี มีใบร้อยกรัมอีกนะครับ ก็จะเล็กลงมาอีกนะครับผมนะ อันนี้ผมเลือกใช้ก็เป็นร้อยกรัมนะครับ เอามาไว้เทสอยู่แล้ว เวลาใส่ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ บิดเข้าไป ปึ๊บ เอาแค่ตึงๆมือก็พอนะครับ ไม่ต้องแน่นนะครับ ไม่ต้องแน่นจนเกินไปนะครับ แค่ตึงๆมือก็พอ และอันนี้ก็ใช้ของ อี พี ไอ Gas นะครับ เอามาไว้เทส อ่ะ เรามาดูตอนจุดกันนะครับ ผมจะจุดตัวตะเกียงก่อนนะครับ ตัวนี้มันเป็นตะข่ายนะครับ เป็นตะข่ายสแตนเลสนะครับ ก็เปิดแก๊สแล้วเราก็จุดยิงผ่านไปได้เลยนะครับ อ่า แบบนี้นะฮะ นี่นะครับ ก็จะได้แสงเห็นไหมครับ เร่งหรี่ได้ปกตินะครับนี่หรี่ นะฮะ เร่ง นะครับผมแสงอาจจะสว่างไม่มากเพราะว่ามันมันมันตัวไม่ได้ใหญ่นะครับนะมันก็อาจจะสว่างไม่มากนะมาดูในส่วนของเตา นี่นะครับเตา เห็นไหมครับ อาจจะมองไฟยากนิดนึงนะครับไฟก็ติดปกตินะครับให้เปลวสวย นะ ก็จะเป็นแบบนี้อ่ะผมอาจจะสีเหลืองไปหน่อยอาจจะมองยากนี่ดีกว่า นะครับ ให้ไฟแรงอยู่นะครับ PRIMUS นะ ทั้งสองตัวใช้งานได้ปกตินะครับ อ่ะราคาขายเลยก็ชุดนี้เซตนี้นะครับไม่รวมแก๊สนะฮะแก๊สไม่เกี่ยวนะครับแค่ตัวตะเกียงอย่างเดียวพร้อมเคสนะครับผม สี่พันสองร้อย บาทนะครับผม สี่พันสองร้อย บาทนะครับไม่รวมแก๊สนะฮะแก๊สผมมีไว้แค่ test นะครับผมนะ